เอ่อธนาธรคู่ขัดแย้งเก่ากลุ่มเสื้อเหลืองกับกลุ่มเสื้อแดงมาพูดคุย
ครับครับ ครับ
หาแนวทางออกเรื่องของนิรโทษกรรมร่วมกัน
ครับ ครับ
แต่ว่าในขณะที่กลุ่มขัดแย้งใหม่ก็กำลังเกิดขึ้นในสังคมตอนเนี้ยมองว่าแนวทางที่จะปรองดองกันทุกฝ่ายจริงๆควรเป็นยังไง
ครับ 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 คือคือผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเอ่อการพูดคุยกันในวันนี้นะครับเป็นการพูดคุยกันวาระอะไรบ้างนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อยู่ในกรรมาธิการชุดนั้นนะครับแต่ผมอยากจะเรียนหลักการกว้างๆไว้ว่า เราควรจะต้องคืนความยุติธรรมให้ทุกฝักทุกฝ่าย ไม่มีความเป็นธรรม ไม่มีความสงบสุขไม่มีสันติภาพ ดังนั้น บทเรียนที่ผ่านมานะครับในอดีตเราจำเป็นต้องยอมรับว่าหลายฝักหลายฝ่ายนะครับก็มีส่วนทำให้สังคมไทยมันเดินมาถึงตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระองค์กรศาลไม่ว่าจะเป็นพี่น้องสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองพรรคการเมืองนะครับทุกคนไม่มากก็น้อยก็มีส่วนผลักดันมาให้สังคมไทยมาอยู่ตรงนี้มันถึงเวลาที่เราจะหันกลับไปดูยอมรับความผิดพลาดของพวกเราเองนะครับแล้วคืนความเป็นธรรมให้กับทุกฝักทุกฝ่าย และในขณะเดียวกันเพื่อจะทำให้เดินไปข้างหน้าได้ก็มีความจำเป็นที่จะต้องยอมรับความจริงว่ารัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ พาประเทศไทยไปไกลกว่านี้ไม่ได้รัฐธรรมนูญฉบับปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ คือระเบิดเวลา เราเห็นอยู่แล้วว่าวันนี้ข้างนอกนั่นเดือดดาลแค่ไหน นะครับถ้าเรายังไม่แก้ไขอะไรถ้าเรายังไม่ยอมรับความจริง ว่าเรามีปัญหา ถ้าเรายังไม่ยอมรับความจริง อาจจะเกิดสิ่งที่ทุกคนไม่อยากเห็นนั่นก็คือความรุนแรง วันนี้ยังพอมีเวลาผมเรียนหาทุกฝักทุกฝ่ายในสังคม เรายังพอมีเวลาที่จะหลีกเลี่ยง สิ่งที่เราไม่อยากเห็นนั่นก็คือความรุนแรงได้ เวลามันเหลืออยู่น้อยมาก วิธีหลีกเลี่ยงมีอยู่วิธีเดียวเท่านั้นเอง คือการกลับเข้ามาหาข้อตกลงใหม่หาฉันทามติใหม่ที่จะอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุข ข้อตกลงที่ทุกฝักทุกฝ่ายยอมรับ แพ้ชนะก็สู้กันในสภา ข้อตกลงที่เป็นธรรม นี่เป็นทางเดียวที่จะพาสังคมไทยก้าวออกจากความขัดแย้งในทางการเมืองรอบนี้ได้ ไม่มีทางเลือกอื่น นะครับก็ฝากเรียนกับผู้มีอำนาจว่าอย่ารอให้สายเกินไปแล้วค่อยกลับมาคุยกัน
อย่างตอนนี้เองเรื่องหนึ่งในข้อเรียกร้องเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทางสภาก็ดำเนินการอยู่ค่ะ ต้องมีต้องมีการเร่งรัดหรือว่าแสดงความชัดเจนเรื่อง
คือก็ดูชื่อประธาน ประธานกรรมาธิการชุดนั้นก็รู้แล้วนะครับคุณเอาคนที่พูดมาตลอดตั้งแต่การรณรงค์การเลือกตั้งที่ผ่านมาว่าไม่ต้องไปแก้รัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญฉบับนี้ดีอยู่แล้ว นะครับเอามานั่งเป็นประธานกรรมาธิการก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าความจริงใจในเรื่องนี้เป็นยังไงนะครับผมนึกบอกว่าเราไม่เห็นความพยายามที่จะลดทอนลดถอยจุดยืนของตัวเองของฝ่ายรัฐบาลเลยนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่เข้าใจเรื่องนี้ว่าสังคมข้างนอกมันเดือดดาลขนาดไหน ผมเกรงกลัวและเป็นกังวลกับประเทศจริงๆว่าจะหนีหนี ความรุนแรงไม่พ้นนะครับก็ยังพอมีเวลานะครับก็อยากจะให้ทุกฝักทุกฝ่ายกลับเข้ามาคุยด้วยกันยอมรับความจริงด้วยกัน ว่าถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญสังคมไทยเดินต่อไปไม่ได้นะ
การการนิรโทษกรรมในสิ่งที่ไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นทางออกหนึ่งด้วยไหมฮะ
เอ่อ มีคนหลายคนเหลือเกินที่ยังเจ็บอยู่ ที่ได้รับผลกระทบอยู่จากความไม่เป็นธรรม ที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนตัวเล็กคนน้อยที่ไม่ใช่เป็นแกนนำ ที่เป็นเพียงผู้ชุมนุมธรรมดา หลายคนวันนี้อยู่ในคุกนะครับ หลายคนวันนี้ยังอยู่ในคุกอยู่พวกเขาและครอบครัว จะรู้สึกเจ็บแค้นจะรู้สึกเจ็บปวดยังไง นะครับดังนั้นการคืนความเป็นธรรมให้กับคนเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการปลดล็อกนะครับที่จะลดความแค้นเคืองที่จะลดความโกรธ นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาในอดีตนะ
ความขัดแย้งณตอนนี้บางคนก็มองว่าไม่ใช่แค่ฝ่ายการเมืองแล้ว แต่เป็นระหว่างผู้มีอำนาจหรือว่ากองทัพเองด้วยซ้ำที่อาจจะเป็นผู้ขัดแย้งกัน
เอ่อคือมันมันมันก็มีหลายมิตินะครับมันก็มีแต่แน่นอนที่สุดว่า ผมคิดว่า มันน่าจะเห็นพ้องต้องกันแล้วแหละนะครับว่าประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศไม่ต้องการรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ ที่ร่างขึ้นมาด้วยคสช.นะครับดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับ กลุ่มคนที่สืบทอดอำนาจมาจากคสช.ว่าจะถอย หรือจะดึงดันต่อไปนะครับขึ้นอยู่กับพวกเขาครับ โอเคครับขอบคุณนะครับผม
พี่เอกมาประชุมอะไรคะงบหรือเปล่าคะ
อะไรนะ งบฮะ
ชั้นหกทำไมลงมาชั้นสอง อ๋อ พี่เอกคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ